สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สรุปครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ อสมนะครับจะถูกหักเงินอย่างต่ำ สามร้อยแปดสิบห้า บาทครับ ชมรายละเอียดในคลิปครับ เป็นการหักเงินเพื่อสงเคราะห์ อสม ที่ที่เสียชีวิตนะครับ โดยข้อมูลผู้เสียชีวิต อสมเดือนสิงหาคม หกสาม ตัดยอดณ สี่ กันยายนนะครับ ก็จะมีผู้เสียชีวิตตลอดทั้งเดือนสิงหาคม สามร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ อสมที่เป็นสมาชิก ชกสอสมจะถูกหักคนละหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เพื่อไปช่วยเพื่อน โดยจะหักเงินอสมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ในขณะที่ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนเป็นต้นไปจนไปถึงต้นเดือนตุลาคมก่อนที่จะมีการสรุปประชุม ประมาณวันที่ สี่ หรือ ห้า ตุลาเขาจะสรุปว่าเดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนนี่จะมีผู้เสียชีวิตกี่ราย ซึ่งยังไม่ทราบนะครับ กันยายนเสียชีวิตกี่รายยังไม่ทราบ แต่ในเดือนกันแต่ในเดือนตุลาคมนั้น อสมจะไม่มีเงินให้หักนะครับ เนื่องจากเงินค่าป่วยการของเดือนกันยายนนั้นจะเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา เพราะเดิมค่าป่วยการของเดือนกันยายนนั้นกรมบัญชีกลางจะจ่าย สิบห้า ตุลา ถ้าจ่าย สิบห้า ตุลาเหมือนเดิมนี่จะมีเงินให้หักครับ แต่เนื่องจากกรมบัญชีกลางมาจ่าย ยี่สิบเอ็ด กันยาทำให้เดือนตุลาคมไม่มีเงินให้หัก ฉะนั้นกรณีอสมเสียชีวิตในเดือนกันยา ก็จะไม่มีเงินสงเคราะห์ให้จ่ายให้ในเดือนตุลา ดังนั้นเพื่อให้มีเงินสงเคราะห์จ่ายให้ในเดือนตุลา สมาคมชกสอสมก็หัก สองร้อย บาทไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ หักณ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสาม เพื่อเอาไปจ่ายให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตในเดือนกันยา โดยจะจ่ายในเดือนตุลา ก็หักวันที่ ยี่สิบเอ็ด ล่วงหน้าไว้ก่อน สองร้อย นะครับ หากว่าสมาชิกอสมเสียชีวิตไม่ถึงจำนวนเงินที่หักก็จะเหลือไว้จะเหลือไว้จ่ายในเดือนพฤศจิกาต่อไปนะครับ สรุปแล้วอย่างต่ำนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ อสมจะถูกหักเงินอย่างต่ำ สามร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ที่ว่าอย่างต่ำ สามร้อยแปดสิบห้า บาทเพราะอะไร เพราะรายการนี้หักแน่นอนอยู่แล้วสำหรับช่วยผู้ผู้เสียชีวิตสิงหา หกสาม นี่ สามร้อยเจ็ดสิบ รายนี่หัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท อันนี้หักแน่นอน แล้วก็หักสำหรับล่วงหน้าสำหรับจ่ายให้กับทายาทผู้เสียชีวิตเดือนกันยาเนี่ยหักล่วงหน้า สองร้อย ก็หักแน่นอนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนแล้ว ก็อย่างต่ำก็ สามร้อยแปดสิบ ห้า ส่วนเพิ่มก็มีนะครับจึงจะว่าอย่างต่ำส่วนเพิ่มก็มีอาจจะมีสมาชิกอสมบางรายที่ยังค้างยังหักไม่ได้ในเดือนก่อนๆนอกจากจะโดนหักสามร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วยังจะโดนหักในของเดือนก่อนๆที่ยังค้างอีก โดยจะหักในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนแล้วหากใครโดนหักมากกว่าสามร้อยแปดสิบห้าบาทหากสงสัยว่าตัวเองจะโดนหักเดือนไหนบ้างยังไง หลังจากเขาหักไปแล้วก็ลองโทรถามนะครับโทรถามที่เบอร์ของสมาคมชกสอสมที่หมายเลขศูนย์ หก หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หรืออีกหมายเลขก็คือศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า โทรในวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับในวันเวลาราชการ เวลา ศูนย์ แปดจุดสามศูนย์ ไม่เกินถึงไม่เกิน สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ สรุปแล้วอย่างต่ำหักแน่ๆสามร้อยแปดสิบห้า และมีบางรายหักมากกว่าสามร้อยแปดสิบห้า หากท่านยังเป็นคนที่ยังค้างยังหักไม่ได้ในเดือนก่อนๆนะครับ สวัสดีครับ